เมอสงค่ะมาสูงปอเมปีน้องใต้ก็ผู้ปันแหง้งกูเกาะกู่กนค่ะฮักกูก่กาะค่ะมอสงค่ะเมื่อได้แห้งถัดตัวนับมาถึงตัวนับแปดเก้าตัวนับแปดเก้าก็เลตัวนับเก้าแปดก็เลยตีปองมันปองว่าอันเร็วกันค่ะอ๋อก้นเจ้าตัวนับแปดเก้าอํานันก็เก้าแปดเปลี่ยนก้นเหตุการณ์ ลองไหลกหลีภูอันเจ้าตัวนับแปดเกาเกแปดในไรว่ามีอำนาจมีปารามีมีอำนาจหลีมีปราม,มีหลีมีตั้งว้นลองโปกป้องตั้งคัดเจภายตอนตาขึ้นใหญ่เมื่อสูงเป็นก้นรักแหลมเป็นก้นใจกว้าง วนรองใหญ่เจนจ้ารองใหญ่เ็ดการใหญ่าการหลงไหลดีเลี่เพ้นรองไหลก่อป่องแจงแรงเจอไหลไวมีนำกัดในกันพายอุปเปงพองงมกลตังหนํามีการหมอปกป้องหมอวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนมีนำเจอต่อลูกค่าและกลตังหลาย เหตุการณ์ป้ายมักมีปอเจ้าหมายเล็กตันับ98 89ไลวาหลีเต้เตเป็นคนว่นกวางหันไกว่นใหญ่เจนจายาวเป็นคนคึดกับคึดบานเป็นคนอันมีปักเปิงหลีเป็นคนอันเฮ็ดจอมปักจอมเปิงหลีแน่นหมานแม่น เปลนก้นอันจอมปักเปิงหลีมันแมนเตเตมีตั้งซื่อโยในการงานเนื้อไตก็เนื้อก้อนอยู่จำเหล็บเห็นชกขาตั้งหู้อันมาเหม่เมียวอันคึดนกับคึดนปันอยู่ตาเชภายการเงินไรว่าหลีเตเตค้าปกนเจาะแปดเก้าเก้าแปดในภายการเงินหลีเตเตค้ามีลาบกอนเยื่ มีลาบก้อนใหญ่หลังไหลมานำเตเตค้าอ่ำมุงอ่ำมองก็จังเลมีลาบก้อนใหญ่ในคาโอ่ใน,านผายตั้งหักชั่มเปวะอ่ำปอกไข่มีข้าวยำนำกาหือกเยา้าก๋วยกะหักผายก็หักมีตั้งเกี่ยวเสือมีตั้งหักหวานเจอ๋อจึนเจอปิงเจอเตเ,เตในตั้งหัก เรยว่ามีตั้งเกี่ยวเจอเชิดเจอมนเจอเป่งเจอเต,เต,เต,เตค่ก้นเจอตัวนับแปดเก้าเก้าแปดเป็นก้นหลาหลีโจกหลีหนาการต่าง,งานอันกึ่งแดบกันตั้งตัวนับแปดเก้าเก้าแปดในก้นเห็กเหกุการก้นเห็ุการการวันการเมืองก้นเหตุการอุปเบิ่งพองงาก้นเปลี่ยนก้นหลวงเปิน่น เป็นผู้นำเปิรนเป็นผู้อ่อนโหเปิรนอันนั้นก็เป็นก้นกะกะกะขายขาย,ขายโหนาเปิรนอันนั้นก็ขายของเก่าป้ายหมากมีอันกับไกล่ลวยซื้อโคซื้อของคึดกับคึดบันคำวันคำเมืองเมือน,นังขายพงขายคอมพิวเตอร์ เครื่องเจ้าอันมากกับปันเหมอเจ้าหนซื้อขายต่างบ้านต่างเมืองส้ดเมืองเปิลมาขายเมืองเฮาซื้อเมืองเฮากว่าขายเมืองเปิลเจ้าหน่เหลือเหลือหรือเต้เต้เตขากับไก่เลยการหมักมีกหลีปลายบวนกหลีปักเปิงกหลีน้ำใจกหลีหลับกหอีมีปาามีมีอำนาจ ลีเตเๆคะ่ะอ๋ออันนี้เป็นตัวนับลีคะ่ะพราะม่พี่น้องเขาตัวนับแปดเก้าตัวนับเก้าแปดเนี่ยลีเตเๆคะ่ะสั่งว่าพอซ้อนกันสองตัวในสัมเตะหลอดเพคะ่ะพอซ้อนกันสองตัวคณะนะเตะลอดเพคลอดเพคสภาวะเพกูเมียวกูเมียวในหลอดหมดค่ะเนะาะเพเพหฮาเพหฮากาละหาวันแหลงเมืองนะจนในก็หลอดหมดเ่ราะมี 8 9ดเไนคะนะเพราะว่ามี899 9ก้าเกปาแปดเพราะในเน่ำาเฮเพเพอ,อันตีเพกึ่งกั้งเหลือเพอสภาวะเหลือเพอุพลกลนโจรกล้นให้เพกึ่งกั้งเพชพัทะนะมันหลอดกูเมียวเขาพอเจอหนนับอันตีมีจับกัน3ตัวนะ ค้อยกาลูเป็น8 9 9 9 9 8 9 8 9 9าเกนะเก้พระเจ้าจ้านั้นนี่เป็นตัวนับอันหลอดเพทแทงตั้งหนึ่งนี่เนาะอ่าเลยเสวามากูลองคุลตั้งตีเชมกลาพอมาแทางกงนำน่ายชาเป็นอันหลอดเพทเนี่ยก็กลเัเขาขันนี่หลอดเพทไว้ก่อนเนี่เนาะผู้จักเอาตัวหลอดเป็นยอดก้นนะครับว่า พอมีตัวนับหลีกวาดตั้งไรก็รอดเพอยู่ดีไรก็รอดเพอยู่ดีกินหวานรอดเพอายุยืนยาวนั่นค่ะเนาะมาส่งค่ายอนชูเฮอพอแม่ี่นองผุดถมีนาเขากูก็กูกนค่ะอยู่หรีมีเงินห่างหรีปึกปืนกูก็กูกนค้ามาส่งค้า